สวมังคะาสุตังอาเสวนาจพาลานังปันทิตานันจเตวนาภูชาจภูชนียานังเอตัมังครมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจักภูเพจักตาปุญญาตาอตาสัมมาปณิทิจาเอตัมังครมุตตมังพาหุสัจจันจสิปัญจวินโยจัสุสิกิโตสุภาษิตาจายาวาาเอตัมังครมุตตมัง มาตาปิตุปัทานังปุตตะราสัสังฆโหนาคุระจะกามันตายตัมังครรมุตัมังทานันจาธรรมะสัริยาจายากตานันจาสังฆโหนาวชานิกรรมานิเอตัมังครรมุตัมังอารติเวรติปะปะมัจจาปนาจสัญญโมอปมาโทจะธรเมโสเอตัมังครรมุตัมังคารวะโจะนิวาโตจะ Santuti ti juta kali na tama tamang karamu tamang. Kanti jasua jasata samana nan jata sanang kali na karamutamang. e tamang karamu tamang. Tapo jakama carian caria saca tasanang ni pana saci karamutamang. Putasalu e tamang karamu tamang. Tamik, kitang yasana kampati asokang wir changke mang e tamang karamu tamang e sani katawana sapata ma para shita sapata so ting ha te te sang mang karamu tamang te ratana ยังกินจีวิทังอิทวาหูรังวาสเคสวายังรัตนังปณีตังนันโสัมมังกติตาาคเทนะอิทัมปีพุทธะรัตนะปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขยังวิราคังอมตะตังปณีตังยทตัชคาสกยามุเนยสมาหิตตัวนาเตนะธรรมะนะสมาธิกินจิธรรมปีธรรมะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ยามพุทธาเสรโทปริวันในเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหอสมาธินาเตนะสโมนวิชติธรรมปิธรรมมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หัตุเยปุคราธาสตังวสัตถาจตารีตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยสุขตาสสาวกายเตโสินานิมหาพลานิ ิธรรมเปีสังเขระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัาเทโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนานิกามิโนโคตมัสสะสนามหิเตปฏิปตามะตังวิไคหะราตามุตานิพุติงพุนฉมานายธรรมเปีสังเขระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัาเทโหตุขินังภุรานังนวังนาเทสัมภวังวิรัตตาจิตายติเก ภาวะสมิงเตชินาพิชาวิรุณิชนทานิพันติทีรายธายัมปฏิปุจทำปีสังเกระตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีหัวตัวบทสวดธรรมบทศาสวัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอตาทันตสาปุปสานิจังสัญญาตระตัจาริโน เนวเทวนาคันทพโคนมารุสห์พระมุนาชิตังอปัยชิตังกายราตถารุปัสสะฉันตุโนบุศกิปุตสุนพาสิตามิทางเตนะภะคะวาชานตาปัสตาระหัตาสัมมาสัมพุเตนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนะมาอารัมปารายมะ iti kiriya yama kita ne nama takahi tuma na yakahi nama aka prapari ke nama iti nicha nakanti papa atana วัชนยยะทัยเมธรรมะคุสลายเมธรรมะสาวะชัยเมธรรมะวินยูครัยหิตะเมธรรมะสมมตตาสมาธินาอหิตายะทุกขยะสังตันติอะธาตุเมเฮปชาหุยาธายะธาตุเมเฮอตานาวัชานยยะทัยเมธรรมะคุสลายเมธรรมะ อนัวาชายเมธัมมวินโยปัสสะทาเมธัมมาสัมมาตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตตันเตียธาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารเลยาธาติโอสุอุปเนยสูตอุปนิยติชีวิตามะปมะยงชารูปนิตสานสันติตานา เอตังพยังมรานิปกามานุปุญญาณิกายราธาสุขาวะใหเน้อุปนิยติชีวิตามัพมาอย่างชาลุปนิตสานสันติตาไนเอตังพยังมรานิปกามานุโลกามิสังทะเคทัชเชสันติเปโคโยทกาเยนสังยมุวาจายุทาเจตสา ตั้งตาศาเตะตาสาสุขายาหูเตียังชีวมะโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมมะจาริงธรรมโมสุกิโนสุขามาวหานิเตเอสานิสังโสธรรมีสุกิเนนาคทุกคติฆัตติธรรมมะจาริ Sape sangkara ni jati yata apanya yapa sate a tani pinta tei tuk e sape ya. sangkara tuka ate yata apanya pasati, sate pindati tuke pinta e tei tuk sama ya. sape tama nata tei yata apanya pasati, sate pindati tuke pinta tei bersurapan kee sama อพันนาคาถานาเมเกทุติยังอาโหตะกิกาเอตตาธัญญายเมธาวีตังคเนียอพันนาคังพาหุงเวสารังยันเตปปัพตานิวนานิจารามมารุขเจตยานิมนุสสาพยาตาชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสราณามุตตมังเนตังสราณา makamah sepatu ka pemut jatil cakutan ca tamen ca sangkan ca saranang kato cak tari aria seca sama penyaya pasatil ku tang tukasamu pa tang tukasa ca atikamang arian ca atang kikang tuku sama tuku pa sama ka minang e tang saranang kemang อตังสารนามุตมังเอตังสารนามะัมาสัพปะตุขปะปมุตจติบทสวดพระธตรการะตะะถาคตาอติตังนานาวะเมายยะนปฏิกัางเขอนาคตังหมูคนไม่ควรคำหนึง่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุงง่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยทะธาตีธรรมหินันตังกัปัดดนตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนันล่าไปแล้วละสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นนันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจายุธรรมังตถาตถาวิปัส,สเตียสังีิรางสังขปังตังวิธามนุคารุหัเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงนินไม่คลอนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นึงจำเนินธรรมนั้นองนื่ง ให้ผู้โกงเถิดอาเจวะจิตามาตาปังโกชัญญามรนณงสวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพุง่งนาหิโนสังคารันเตนะมหาเสนีนัมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่น,นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมันทิตัง ตังเวพะเทการะโตเตสันโตจิกเนมุนีเตพระมุนีผู้สงบจำเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดข้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แลปบทสวดพินหัปเจเวขณปฏฐะ สราธรรมูมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมูมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมูมหิมรณังอนัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สพเเเหหหิิมมปปนนน พาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดรากจากของรากของเจริญใจทั้งหลายทั้งควงกรมมสโกโมหฮิกรมมทายโทกรมมโยนิกรรมพันธุกรมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมังคฤษามีกัละยาณันางวาปาปังวาตัสสะทายาทภวพวิษามีเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอําใหเหียพนหังปัจเวคีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด โสวดเทวตาอโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิมพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโนตัวสัพเพปปานิโนออตาวตาจามให้สัมปทังกุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตัวสัพสัมปติสิทธิยาทานังทัันตัวสัทธายาสีรังละขันตัวสัพทา ภาวนาบิรตาโหงโตขะันตุเทวตาคตาสัพเพปุตตาภรพตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาติเีนะนลักขังพันธามีสัพพโซะบวชวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสิณี सूपे खरे पोथि खरे तहिं तहिं तथमथानि न भवन्तु पूषिता स्तोतिं करोन्ते थ विहारमन्थले तेर च मच्छा नवका च पिकवो तारामिका थ पते उपासका कामा च तेसानि कमा च इसरा Sapa naku sukita suki pawan to te puca peca anta ta sampawa Sang te Ta sya ta papatika Niyani kang tamawarang pati jate Sa pe tuka sang ka yang Ta tu satang tamu tamatara cepukala. kala สังโฆตุวสมะโควะอัายะจหิตายาจ่อัมเหระคาตุธรรมโมสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยเปเวทิเตบทสวดสัพพปฏิธานคาถา ขันธมยังปฏิทานะคทยายโยคณนมาเซปุญญาสิธานีกตาสายานัญญาณิกตานิเมเตสันจาพากิโนโหนตสัตตาน,นตาปมมานาาขอสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงบีนเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไม่ห้างมาตาปิตาทโยทิทาเมจาปยาทิทาวานเยมัจจะปเวริโนคือชนหลอดใดเป็นที่รละผู้มีคนมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตติทันเิโลกสมิงเทภุม,มาจตุโยนิกาปัจเกจกจตุอการาสังสารตาภวะภเวรแรมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ยายตั้งเยปฏิธาณเมอนุโมทันตัว เตสยังเยจิมังนัประชานันตีเทวเตสังเวทยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงรุมโมทนาเองเถิดและสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่านั้นเถิด มยาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสสัตตาสัตาหุนตัวเวราสุขชีวินเกมปปัทฐานจะปปปปุลตัวเทสสาสิจตังสุภาาะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสาตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นศกเสมอเถิดในจงถึงทางอันรกษมเถิด ขอความอันดีของศาสตร์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเธินด้วยอนุภาพแห่งศัจจิอฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนิสงส์ห่งการบูชาพระนัตนตาในดยการาศาสตระยาบุตรสวดมนต์พระสวดพระปรลิตและพระธานเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ของข้าพเจ้านาะสวดทศิลาให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางรูกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้ททงหลายโปรดอนุมโมทนาในการสวดสาธยายมนตและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพีานพินาโดมูนิธิสมเด็จพยานสังวลสักวัดบรวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนา,าคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระบริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทินสาธุสาธุสาธุ